นี่ไงราคาอะไรมัน
<laughs> คือผ้าไหมไล่งามแถว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ เอา แม่กับลูกจะไปไหนกันครับ ผมพุ่นไปอยู่สื่อเลย <laughs>
เอาเขาเนี่ย
มิ่งกับแม่จะไปไหนครับ โอ้โห แต่งชุดหล่อครับผมแต่งชุดหล่อครับ ชุดใหม่แกะกล่องเลยครับชุดจากใครครับ
คุณแม่วาดี
คุณแม่วาลีขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
คุณแม่วาดี คุณแม่บอก
ชุด
อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
สวยมากเลยค่ะ
แต่สวยมากนะครับแต่สวยมาก
สวยมากเลยชุดคุณแม่ก็สวยนะคะโห คุณแม่เมี่ยน ผ่าพันข้อน้ำเมนบัน
เนี่ย
โอ้โหเต็มชุดเลยดึงทั้งนี้มาแน่นี่
มิ่งดึงนะมันก็เลยดึงเอ้า
<laughs> มิ่งดึงนะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่สวยงามมากเลย
เชือกวะ คุณตามีเสียเชือกวะ
อันนี้เรามางานอะไรนี่
งานขึ้นบ้านใหม่พี่บุญคอง
งานขึ้นบ้านใหม่พี่บุญคองนะคะ
ขึ้นบ้านใหม่พี่คอง
โอ้โหบุญไปจุ๊บเพิ่นแล้วบุญ
จุ๊บเพิ่นแล้วคุณน่ะ
ไปจุ๊บเพิ่นแล้ว
เสียงน้ำมาจุ๊บเพิ่นแล้วเสียงน้ำนี้ ครับผมกันลุก
อย่าใส่มากระแรงดีถูกไหม
จากอเมริกาพุ่นนี้นี่ หมากแรงอ่ะ หมากแรงมาส่งตรงมาจากอเมริกานะครับผม
ค่ะกระดิ่งจากอเมริกาเลยนะคะเนี่ย
คุณแม่บอก หาซื้ออะไรนะตั้ง
โอ้โห
หลายจังหวัดดิ
หล่อมากเลย หล่อมากเลยครับ ขออีกนะป้า พ่ออ้วนขออีกนะป้าอ้วน
เขาไปหนีบ่วะจะไปหันบ่ไป ตัวคอเขาบ่ต้องไปดอก
กินหลาย
คอเขา
มันมีหล่อนกินหลาย
เอานี่ละทางข้างนะ เอา
มันกินนุ่มมันกินนุ่มมันกินนุ่มก็เลยกินไม่กิน
ดู หลายเชือกนะคะแต่งชุด น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะแม่แม่ นี่เราเจอใครนี่ตัวน้อยนี่โอ้
นี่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 
โอ้นักเรียนกันด้วย
เล่นตัว
ขาหลังไวไวกันด้วย
ตัวน้อยตัวน้อย <laughs> ขาหลัง
เอามาพูดเอา
ขาหลังอยู่ไวๆอยู่
ห่วย แม่ว่าดันเขาไปข้างในอ่ะ
กินนมบ่นี่กินนมแต่ว่านี่ นมเม็ดแต่ว่านี่ เอาลองเบิ่งเอา
แม่ว่าดันแม่นสิคึกก็เก่าอ่ะ
<laughs>
เอา
คึกนะคะน้องเพิ่มพูนคึกมากเลย
จำ
พ่ออ้วนบอกว่าไหนไหนลองให้กินวิตามินสิ
โอ้ย
นมเม็ดสิเผื่อจะอยู่นิ่งใช่ไหมคะ
เอา ต้นเดียวเลย
ไปรุ่นนี้ไหน
โอ้
เฮ้ยไม่รุ่นไม่รุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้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  โอ้โห วัยรุ่นครับวัยรุ่น
อะไรวะ
นักเลงเลยขาหลังมันปัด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 เลย
มันตับคอเลย ฮะพ่อขันจะได้ยังอยู่จะไม่หรอก
ทออยู่ใส่ระวังตำทอเด้อเพิ่นว่า
จะว่ามันจะดี ฮะ
คุณตาว่าระวังตำทอทออยู่ตรงไหน
นี่ทอนี่ ทอหน้าไม่
ร่างทอน้ำเนี่ย
ทอหน้าไม่เดียว
<laughs>
อากาศด้วยไอ้
จะใส่ได้ไหมดูค่ะดูดูดู โอ้ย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  โอ้ยใส่ได้ปะ
โอ้ยยาวเนี่ยโอ้ยยางก็ยางนะเป็นไงบ้าง นั่น งามว่ะ
ให้เมียอีกแล้ว
กระเป๋า
เหลี่ยมดี
เป็นชุดเรียกว่าเหลี่ยมมากมาก
ดูเดียดดูเดียด
เหลี่ยม
เดี๋ยวมีอีกสองชุด
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
มีอีกสองชุด แม่ลูกจะตามมาอยู่
จะว่าน้ำว่าอาบผมเดียวอะ น้ำว่าอาบอะ
พ่อเปาบอกตีหมองเดียวครับน้ำบ่อาบ <laughs> โอ้ยเนาะมิงเนาะ
เดี๋ยวเขาใส่เสียเท่ากับไปซัก
โอ้
จิตใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ใช่ไหมมิง
นี่มา
ถ้าเมียนอาบนี่เปื้อนแห้งกว่านี้อีก
นี่มา
ยี่หลี
แหนมตุ้มของเรา
เนียนครับ
ผ่านแล้ว
บ่ข้านดอกข้าอาบปึ๊บ
แต่ลูกอ่างกับลูกดีดิ
อาบปึ๊บนี่นอนเกียกขี้ตมเลยทั้งแม่ทั้งลูก
ผมชอบลงอ่าง
อาบหลายอย่างเลย
เนี่ย
ครับถ้าลงอ่างลง
อาบแน่นี้
อาบปึ๊บนี่นอนเกียกขี้ตมทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ได้ครับ <laughs> ถ้าลงอ่างผมลงได้ครับเพิ่นน่ะเอ้ยฟินครับฟิน
เรียนขี้ตมอย่างเดียวเรียนครับ ทั้งแม่ทั้งลูก
ถ้ากินนี่คุณแม่เอิ่นผู้ใดคุณแม่ คุณแม่เรียกใครคะ
จนกว่าสิมีคนขี่ก็จังอาบจังบ่เปื้อน ถ้าบ่มีคนขี่อาบนี่เปื้อนแต่ว่าตัวน้อยก็นอนคือเขาเกียก
มามา
เฮ้ย ดึงแล้วดึงแล้ว
เอาเลยเอา
<laughs>
ฮะ เอา
โอ้โห
เก็บ
ชุด น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่
มามา
ดู
เก็บมา
วันนี้เรามาขึ้นบ้านใหม่พี่บุญคองนะคะ
เก็บแผลมันเก็บแผลมัน
ก็ไปรับงานอีกเลย
เก็บ มานี่มามามาอันนี้มา
ไปรับงานมาอีกเลย
อันนี้
หลังปีใหม่รับไม่หรอกงาน
เก็บแผล เก็บแผล เก็บเก็บมาเก็บ
เดี๋ยวพาไปดูนะภายในงานก่อนนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีให้กับพี่บุญครองนะคะ ช้างใหญ่ก็เยอะนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังทำพิธี ขึ้นบ้านใหม่นะคะ
พี่ใหญ่สวยทั้งจิตใจสวยทั้งใบหน้าสวยในครบทุกเครื่องนะพี่ใหญ่สวยๆเลยนะครับ
กลับไปดูอาการแหนมตุ้มเราดีกว่า
คือเดี๋ยว
เยอะช้างเยอะเหมือนกันนะคะ
กินดีบ่
ไปหาน้องมึงมิ่งหาน้องเร็ว
อ้วนอ้วนทักทายดาราคนดังเงิน
สวัสดีครับผม
ดาราคนดังเนาะเดินยัง
เจอคนดังอ่ะ
เดินยังซี
เจอคนดัง
ครับผมครับผม
เดินยังซีเนาะ
คนร้อน
เดินยังซีจะกิน
ปะเลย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 
เอาเขาให้เดินเข้างานแล้วเร็ว
เขาอยู่ข้างนอกแล้ว
เขาให้เดินเข้างานแล้ว
เขารถพ่วงเขาไปงานน้ำเขาไปเลยดอก
มีมามาๆวิ่งมา
มาอยู่ซื่อ
อยู่ในงานเลย เดี๋ยวมือตีจากกันงาน
เพิ่งเขาไปกัน
ครับขายมิ่งก็มาครับขายมิ่ง
ถือดีๆนะกล้องเนี่ยมันจิบผ้ากล้องลุ่ม เอ้ เพื่อนน่ะ
เดี๋ยวเขาลงยาง
มาตรฐาน
ไป
เฉยๆมาวันนี้ยังก่อนไอ้ น้องอะไรนะ
นี่
มาอยู่บ่
สีจันทร์คนสวย
โอ้น้องชื่อจันทร์คนสวยสวยหล่อเหมือนเดี๋ยวเฮา
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆลูก
สาวใส่ก็ยังนิ่งเลยผู้สาวนี่
โอ้ยสาวแก้วตามิ่งสาวแก้วตาอุ้ยสุดผ้าไหมไล่งามแต่ว่า
โอ้ยสวัสดีครับ
ดันไปอย่างเดียวเลย
มา
นี่ดัน นี่ไปนั่น
เขากินโต๊ะจีนแล้วมา มันเหลือไม่ยังนี่
นี่ไป
มาค่ะ เดี๋ยวรับชม
เดี๋ยวให้คุณไปก่อน
คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ โอ้ยมังหูแม่
โอ้ดึงขาหนาได้เพื่อน ของกับสายนี่
ขอบคุณโอ้
พูดน่ะ
ย
โคตรความ
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่มีความรักความเมตตานะคะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ลาแล้วค่ะสวัสดีนะคะ
อันนี้เข้าไปนี่ก่อน พอไปแล้ว